สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยเลิกงานมาก็มาเฮ็ดเนื้อสเต็กแผ่นให้พ่อใหญ่เนาะกำลังเตรียมถุงเตรียมหยังใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วเหลือแต่สิผสม แล้วก็สิเฮ็ดเป็นปั้นก้อนเฮ็ดแผ่น ก็มาเฮ็ดอัน ต้มนี่ค่ะต้มหมูสามชั้นสิเฮ็ดหมูกรอบ ไปบ้านแม่พิน อันไปเยี่ยมบ้านใหม่เพิ่น กินก๊วยจั้ปทรงเครื่องกันในนี่ก็สิต้มสามชั้นเฮ็ดหมูกรอบแล้วก็ต้มพะโล้ ต้มไข่สิเฮ็ดไข่พะโล้นี่ล่ะเฮ็ดเป็นเครื่องพะโล้สำหรับก๊วยจั้ปทรงเครื่องก็สิมีไข่พะโล้และไส้หมูแล้วก็ตับแล้วก็หมูสามชั้นทำเป็นหมูกรอบแล้วก็สิมีหมูสามชั้นเฮ็ดหมูแดงเนาะ เอ้ยหนาวขอโทษด้วยค่ะเอามาวางไว้ให้มันละลายก่อนเนี่ยมันถึงออกมายังบ่ทันละลายดีนะคะทั้งไส้ทั้งตับแล้วก็หมูสามชั้นแท่งนั้นสิเฮ็ดเป็นหมูแดงเนาะ ที่จริงแม่พินจะเฮ็ดเป็นหมูกรอบทั้งหมดแม่น้อยว่ามันหลายโพดหมูกรอบแค่นี้ก็พอแล้ว เฮ็ดเป็นหลายๆอย่างจะได้กินหลายๆอย่าง ก๊วยจั้ปทรงเครื่องนะคะ เดี๋ยวก็จะต้มไป เดี๋ยวแม่น้อยก็สิเฮ็ดทั้งนั้นให้มันแล้วก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหลังจากต้มแล้วมันสิเป็นจังไดเนาะค่ะเนาะ จ้ะแม่น้อยอัน แม่พินบอกว่าได้ใส่หมูเพิ่นว่าใส่หมูบ้านใดล่ะ อันต้มออกมาแล้วอันล้างออกอ่อนมันละลายแล้ว เอามาเฮ็ดอ้าวมันบ่แม่นใส่หมูจ้ามันเป็นกระเพาะหมูนะคะแม่น้อยบ่ได้ทายวิธีเฮ็ดและก็เทคนิคในการเฮ็ดกระเพาะหมูเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนเนาะค่ะมื้อนี้แม่น้อยเมื่อยหลายขออภัยหลายเด้อค่ะ ขออภัยหลายๆงานหลายอีหลีมื้อนี้เมื่อย เมื่อยอีหลีแต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเพราะว่าใกล้มื้อสิไปกินแล้วนะคะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็ไปแล้วมื้อนี้ก็ต้องต้มให้มันเข้าเครื่องไว้นะคะให้มันเปื่อยให้มันทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ตอนนี้ขั้นตอนของการคั่นสาบค่ะคั่นกินสาบแล้วก็ล้างให้สะอาด ด้วยแป้งสาลีกับน้ำส้มสายชูนะคะเดี๋ยวก็สิล้างก็สิไปใส่หม้อต้มนะคะเนาะ จ้าล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วเอามาใส่หม้อต้มนะคะหม้อน้ำซุปเฮาค่ะ น้ำซุปก๊วยจั้ปในนี่ก็สิมีกระเพาะ มีตับแล้วก็มีไข่นะคะ เรียบร้อย ต้มให้เปื่อยแล้วค่อยเอาขึ้นไปหั่นไข่เฮาสิต้มข้ามคืนเลยค่ะมันสิได้แข็ง แล้วก็น้ำซอสจะได้ซึมเข้าไปสีสิได้สวยพร้อมนะคะมันจะได้อร่อย ส่วนตับก็ใส่ลงไปแล้วเนาะแต่ว่าตับนี่บ่ได้ใส่ลงไปแบบ ดิบๆนะคะต้องต้มมีเทคนิคในการต้มตับให้สุกๆสะอาดสะอ้านเรียบร้อยค่อยเอามาใส่ในน้ำซุปนะคะ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นหมูกรอบซึ่งกำลังต้มเดี๋ยวก็จะเอาไป ตากใส่เครื่องหมักตาก ผึ่งไว้ให้แห้งแล้วจังมาทอดกรอบนะคะเบิ่งก่อนค่ะแม่น้อยมีเวลาแม่น้อยก็จะทอดค่ะบ่มีเวลาแม่น้อยเสียไปใส่หม้ออบไร้น้ำมันบ้านแม่พินเนาะค่ะเนาะ ค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงทางนี้ก็ใส่แล้ว รอให้เดือดๆแล้วก็เปื่อยๆเดี๋ยวเขาก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากน้ำเดือดๆแล้วเมื่อกี้เนาะแม่น้อยก็จะรีไฟลงนะคะ ตุ๋นไปเรื่อยๆ ให้กระเพาะเปื่อย แล้วก็น้ำซึมเข้าไป แล้วก็ไข่อร่อยนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะ สำหรับของสิไปกินบ้านแม่พินเนาะ อันนี้หมูกรอบก็สิไปใส่ในหม้ออบบ้านแม่พินพุ้นละ ส่วนอันนี้ก็หมูแดงพร้อมน้ำราดอยู่ข้างในนะคะ เป็นสามชั้นที่มันเอามาเยอะก็เลยแบ่งเป็นเมนูหนึ่งไปด้วย เพื่อเด็กน้อยกินข้าวก็จะได้กินกับหมูแดงเนาะ อันนี้ก็เป็นตับ อันนี้สิเป็นกระเพาะหมูต้มเรียบร้อยพะโล้นะคะ อันนี้ก็เป็นไข่ที่จริงต้ม 10 หน่วย มันแตกสี่หน่วย <coughs> ขออภัยพี่น้อง ต้ม 10 หน่วยแตกสี่หน่วยก็ได้เหลือหกหน่วย ก็เอาละ อันนั้นแน่ อันนี้แน่ ก็สิอิ่มอยู่ดอก สามสี่คนเนาะ หมูกรอบเฮ็ดออกมาก็ได้หลายเติบ ส่ำนี้ก็พอแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยไปบ้านแม่พินก็สิถ่ายต่อให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าบ้านแม่พินเป็นจั่งใด อัปเดตให้เบิ่งเรื่องราว แล้วก็การกิน การพูดคุยกัน เป็นการพักผ่อนสนทนา ระบายความเครียดกันนะคะ เป็นการไปเยี่ยมบ้านใหม่แม่พินเนาะ เอาละจ้ะ ส่ำนี้ก็งามสวยงามแล้ว น่ากินแล้ว เดี๋ยวก็สิเตรียมไปบ้านแม่พินนะคะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันต่อที่บ้านแม่พินจ้า ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ